ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดไม้เลื้อยบาซาร่า บาซาร่าปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่มันเป็นสัตว์ประหลาดพืชที่กินมนุษย์มันได้หลบซ่อนอยู่ใต้ดินในเขตที่มีชื่อว่า เนินเด็กถูกทิ้งซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกนำเด็กมาทิ้งเอาไว้เป็นจำนวนมาก ความสูงสูงสุดราว 60 เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง 40,000 ตัน บาซาร่าเป็นสัตว์ประหลาดพืชที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่เนินเด็กถูกทิ้งซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แก่พวกเด็กๆที่ถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้จนเสียชีวิตเมื่อครั้งอดีต มันได้กินซากศพที่ถูกกลบฝังเอาไว้จนไม่มีเหลือแล้วจึงได้เริ่มจู่โจมมนุษย์เหนือพื้นดิน เสียงร้องของมันจะคล้ายกับเสียงร้องไห้ของเด็กทารกมันจะยืดขนที่มีลักษณะเหมือนเถาวัลย์ออกมารัดมนุษย์เพื่อไม่ให้ขยับได้ก่อนที่จะใช้ท่อที่ยื่นออกมาจากกลีบดอกไม้สูบเลือดไปจนหมดตัว ปกติมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินแต่ในที่สุดมันก็เผยร่างที่มีขนาดมหึมาออกมา เพื่อเข้าโจมตีมนุษย์ ความสามารถที่บาซาร่าสามารถทำได้คือ เถาวัลย์หรือช็อควีน บาซาร่าสามารถช็อตศัตรูด้วยเถาวัลย์ของมันได้ ดูดเลือดหรือ blood suck ตอนกลางคืนบาซาร่าจะออกมาดูดเลือดของสิ่งมีชีวิต เมื่อถูกดูดเลือดสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะตาย คืนร่างหรือ reform หากถูกทำลายบาซาร่าสามารถคืนร่างกลับมาเป็นรูปร่างเดิมได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม